โอเคครับนี่ก็ หนองบัวลำภูไปอุดรนะครับเด้อนี่ครับ อันนา เดินทาง อ๋อนี่อะไรโรง โรงเรียน ไม่แน่นะครับเด้อ
ก็ยากอีกก็ยาก
โรงเรียนหนองบัวพิทยาคารนะครับ อันนี้ก็เส้นทางจังหวัดหนองบัวลำภู ไปจังหวัดอุดรก็บ่ไกลกันนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งแยกมา สี่สิบสามกิโลนะครับเนาะจากหนองบัวลำภูไปจังหวัดอุดรนะครับ ภูเขาก็งามงามครับเส้นภูเขาข้างหน้านี่ครับโอ้ <laughs> เส้นเขา เขาสวยงาม อ๋อมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย อยู่บนภูเขาสวยงามตะการตาเลยครับเนาะ มองไปข้างหน้านี่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ
แต่พวกทุเรียนน่ะคนแรกเลย หลานสูละ
ไอ้หนิงอะ ไอ้หนิงจองอยู่แล้วนะ
รอรอจะป้า
เขาลัดมาทางนี้เลย โอเค น้ำตกเท่าโต้ เส้นทาง ทางนี้ จังหวัดหนองบัวลำภูไปจังหวัดอุดรนะครับเด้อเส้นทางนี้ก็ อ่ามาตรงนี้ก็วิวก็งามอยู่ครับเนาะวิวถนนหนทางเนาะ มีการขึ้นเขาลงเขาครับ อันนี้เป็น ศาลบ่ ศาลปู่ ศาลปู่ลบบ่ หรือศาลปู่ปู่ลุบ
ลุก
ศาลปู่ลุบปู่ลุบ ลุบอ๋อ เป็นศาลปู่ลุบเนาะโอ้สม หมักเลนไก่ตีโอ้เป็นน้ำตกพร้อมนี่นี่เนาะ ขึ้นมามีพระที่นั่นเป็นพระองค์ใหญ่ ครับถนนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอถึงสิบห้าแวะ อันนี้นะครับแวะซื้อของ ที่ ตลาด คือตลาดนะ ตลาดประชารัฐ อ่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับกึ่งกลางทางครับอ่าระหว่างเส้นทางหนองบัวลำจังหวัดหนองบัวลำภูไปจังหวัดอุดรนะครับเนาะ หรือตลาดไดโนเสาร์ ครับข้างหน้านี่ครับ อีกบ่กี่กิโลก็ชิเทิงนะครับเนาะตลาด เส้นทางก็โอเคสวยงามนะครับทางคดเคี้ยว ขึ้นภูขึ้นเขานะครับ พวกนั่งปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายกันนะครับ อ่าเป็นเส้นทางที่ สวยสด สวย งดงามนะครับเป็นวิว งามไปอีกอย่างนะครับ มัสยิดเป็น โพผาทองอ่ะเอ้า ถึงแล้วบ่นี่ เอ้าอันนี้อันนี้ อันนี้ไดโนเสาร์บ่ ไม่ใช่
ยังยัง
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
สำนักอะไร โครงการชลประทานหนองบัวลำภู
อ๋อ ข้างทางเป็นอย่างน้อนี่ขายอย่างน้อนี่
ตลาดนัด
ฮะ เฮ็ดเฮ็ดเป
ขาย เห็ดโอ้โห
ย
เยอะจังเห็ด
เออเฮ้ยตลาดนัดยิ่งจะเยอะตลาดตลาดนี่เยอะ
สงสัยจะต้องโพสต์แล้วแหละเอาเพชรเอาเห็ดมาแลกทุเรียนเฮาเด้อเฮาอยากกินเห็ด
เออ เออเพราะว่าเฮ็ดเดี๋ยวรู้สึกว่าจะออกทัวร์เลยนะครับ
บ้านบนเป็นเด้อ
อ่าทัวร์อะไรโอ้นะ นี่ต้องต้องปล่อย เจ๊บอลอยู่บ้านจะได้มีเวลาค่ะ ถ่าย โอเคขยายเส้นทางใหม่นะครับ ขยาย ขอบถนถนนเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่า เนี่ยเขากำลัง อัดดิน
อ๋อนี่เหรอห้องน้ำสะอาด
ใช่ มันเป็นอะไร ที่พัก
อืม
ตอนนี้ก็ขยายถนนเพิ่มขึ้นนะครับเนาะสองฝั่งเลยครับ อ่าอาจจะเป็นหกเลนนะครับจากสี่เลนเป็นหกเป็นแปดนะครับน่าจะเป็นแปดเลนไปเลยอ่าอ่า เพราะว่าคู่มือรถ รถเกิดเพิ่มขึ้น ทุกวันนะ
อืม
อ่ามันเป็นทุกวันนะ <laughs> วันหนึ่งหลายคันนะ
เดี๋ยวนี้บ้านหลังหนึ่งมีรถแต่อย่างน้อยสองคันขึ้น
ใช่ ใช่อ่า โอเคนะครับเดิน เส้นทาง อ๋อ อ่ารถบรรทุกก็หลายนะ สายไหม โรตีสายไหม อืมถ้ามาทางนี้นานานี้ก็โอเคเพราะว่า มันสองข้างทางอ่ะ ต้นไม้สีเขียวเลยครับเนาะ อ่ามันมองไปแล้วก็สดชื่น ครับ มีชีวิตชีวา ครับผม ถ้าตอนถ้าตอนเย็นนะถ้าตอนแรกเนี่ยเนาะรถก็สิหลายเลยครับเส้นนี้เพราะว่าอ่าคนเพิ่นเลิกงานเลิกการเนี่ยก็โอ้เบิ่งแล้วครับผม รถตอนแรกครับเพราะว่าระหว่างจังหวัด อุดรกับหนองบัวลำภูเนี่ยมันสิอยู่ใกล้กันนะห่างกันแค่สี่สิบ กิโลเนี่ยนะครับพวกราชการพวกอ่ารัฐวิสาหกิจนะแล้วก็พวกห้างร้านนะครับเพิ่นเลิกการเลิกงานเพิ่นก็โอ้ กลับบ้านกลับช่องกัน ใช้ รถใช้ถนนเส้นทางนี้โอ้โหบางทีเคยผ่านแบบตอนแรกเนาะโอ้โห ขึ้นเขาเนี่ยรถเจอ รถติดแบบ หลายเลยครับนี่แล้วลงทางเนี่ยโอ้
ปีเออรอบเดือนที่แล้วเนาะ
เออ
รอบที่แล้วที่เรากลับบ้านมาเนี่ย
เออรถติดน้ำมัน
อืม
ใช่ โอ้แล้วก็ทางนี่นะครับนี่ <laughs> อ่าเบิ่งทางวิววิวถนนนี่สวยนะวิวทางเนี่ยงามบ่ถิ่นมากงามแต่อย่าไปลัดเลนกันนะครับอยู่เลนใดก็อย่าไปปาดหน้าปาดนั่นแบบนี้บ่ถิ่นมาอยู่ไกลนะครับแบบนี้เจ้าดินขับรถ <laughs> เออปาดเลนไปเลนมาเนี่ย เอาไว้นะครับอันตรายนะครับ แล้วมาแบบไม่บอกกันด้วย ไม่เปิดไฟอะไรเลยไม่ให้สัญญาณอย่างเลย
ตลาดหัวเดือถึงแล้ว
อ๋อนี่ครับตลาดหัวเดือนะครับอยู่ระหว่างทางอ่าอุดร มาหนองบัวลำพูหรือหนองบัวลำพูไปอุดรนะครับแล้วอยู่ระหว่างถ้ามาจากหนองบัวลำพูก็จะอยู่ อ่า ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับถ้ามาทางอุดรก็จะอยู่ขวามือนะครับตลาดหัวเดือนะครับ บ่าวถินจะเข้าไปเบิ่งว่า มีเฮ็ดมีหยังหลายนะครับเนาะ เพิ่นสิบ่ขอซื้อทุเรียนเฮาเนี่ย